การใช้งานตัว mutex นะครับก็จะเป็นการใช้งานคล้ายๆกับตัว resale โดย mutex นี้จะเป็นการล็อกค่า value ให้กับตัวแปรตัวหนึ่งที่เรากำหนดขึ้นมา โดยเราไม่สามารถนำ value นั้นนะครับไปใช้กับตัวแปรตัวอื่นได้ อันดับแรกเนี่ยเราก็นำเข้า trait ตัว mutex นะครับเขียนว่า standard std sin แล้วก็ตัว mutex ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวฟังก์ชัน main ขั้นตอนแรกกำหนดตัวแปรชื่อว่า my กับ mutex มีค่าเท่ากับเราจะสร้าง mutex โดยการบอกว่า mutex double colon แล้วก็ new ตัวนี้เราก็จะใส่ value เข้าไป สมมติว่ากำหนด value ให้กับ my mutex เป็น 5 จากนั้นนะครับเราก็จะนำเอามาใช้งานล็อกให้กับตัวแปรตัวหนึ่ง สมมติว่าเราจะกำหนดตัวแปรขึ้นมา เป็น mutable แบบนี้นะครับ เป็นชื่อว่า mutex underscore changer ตัวนี้ตัวแปรนี้ที่จะ assign ค่าตัว mymutex lock ครับ .lock ก็หมายความว่าใช้งานเพื่อที่จะล็อกค่าไว้ให้กับตัว mutex changer แล้วเราก็จะ unwrap มันครับ unwrap ตัว value ที่อยู่ด้านในออกมา เราลอง print line ตัว mymutex ดู ตัวนี้นะครับ เราก็จะลองให้มัน print mymutex ออกมาดู mymutex ตัวนี้นะครับ มันก็จะพิมพ์ออกมาเป็นตัว trait mutex ซึ่ง data เนี่ยมันก็จะเขียนว่า lock หมายความว่าเราได้ล็อก data นี้ให้กับตัว mutex underscore charger เรียบร้อย ทีนี้สมมติว่าเราต้องการเปลี่ยนค่า value ตัว 5 นี้เป็นอย่างอื่นนะครับ เราก็จะบอกว่าตัวเราจะนำเอาตัว mutex charger เนี่ยมากำหนดค่าใหม่ สมมติว่าเป็นค่า 10 ซึ่งการกำหนดแบบนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใส่ดอกจันไว้ด้านหน้าแบบนี้เพื่อที่จะทำการ dereference นะครับไปเปลี่ยนค่า value mutex charger ด้านใน เสร็จแล้วเราก็จะ print line นะครับ print ตัว mutex charger อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราได้เปลี่ยนไปนะครับเป็น 10 กด run ดู ตัวนี้ค่า value นะครับหลังจากที่เปลี่ยนไปเป็น 10 มันก็จะได้ออกมาเป็น 10 ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ unlock ค่า data ตัวนี้เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน โดยวิธีการ unlock นะครับค่า data ที่เป็น trait แบบ mutex เนี่ย เราจะใช้ตัว trait drop ก็บอกว่า std นะครับ double colon mem double colon drop แล้วก็ใส่นะครับตัว mutex changer ตัวนี้ลงไป พอใส่ปุ๊บ มันก็จะ drop หรือว่า unlock ค่าสำหรับตัว mutex changer นะครับเพียงตัวเดียว แล้วเราลอง ลอง print line นะครับ print ตัว mutex ออกมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้รับการ unlock เรากด run อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูว่าเจ้าตัว mymutex หลังจากที่ทำการ unlock โดยใช้ trait drop ปุ๊บเนี่ยนะครับ ค่าที่ได้มันก็คือมันจะ unlock ค่า value ออกมา แล้วก็เก็บค่าตัวเลข 10 นะครับ ที่เราได้ทำการเปลี่ยนแปลง อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราสามารถเขียนสั้นๆ ย่อๆ คล้ายๆ กับตัว reference cell ได้ โดยเราจะใช้ตัวดอกจันบอกว่า mymutex ตัวนี้ใช้งาน lock นะครับ แล้วก็ใช้งาน unwrap จากนั้นก็จับมันให้มีค่าเท่ากับ 10 แล้วเราก็จะ print ตัว mymutex ออกมา ตัวนี้ก็จะนะครับเป็น shortcut ในการเขียนก็คือเมื่อเราล็อกปุ๊บเนี่ยตัวนี้นะครับมันก็จะทำการ unlock อัตโนมัติ แล้วก็เก็บค่า value ไว้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะพยายามตรวจดูว่าตัว mymutex เนี่ยมันได้รับการล็อกอยู่หรือไม่นะครับ หรือว่าใช้งานตัว trait mutex กับตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งอยู่หรือไม่ เราบอกว่าผมก็จะใช้งาน try lock โดยกำหนดตัวแปรขึ้นมา 1 ตัว ชื่อว่านะครับ other mutex charger changer ตัวนี้เราก็จะจับมีค่าเท่ากับ mutex dot try lock แล้วเราก็จะบอกว่า if let ok แล้วก็ใส่ value ครับ ถ้าเกิดว่าในล็อกนั้นมันมีค่า value อยู่ เราก็จะจับค่า value นั้นนะครับ เท่ากับตัว other mutex changer แล้วก็บอกว่าให้มัน print line ก็จะบอกว่าให้ print the mutex has ใส่ output ลงไป ตัวนี้ก็จะเป็น value else นะครับ เราบอกว่า print ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถ get value ออกมาได้ เราบอกว่า didn't get the lock กด run นะครับ ตัวนี้มันบอกว่า didn't get the lock หมายความว่าเราไม่สามารถนะครับ assign ค่า value เนี่ยให้กับตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นมาต่างหากได้นะครับ เพราะว่าตัว mutex changer ตัวนี้ได้ทำการล็อกค่า value ของ mymutex ไว้เรียบร้อย แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองปลดล็อกมัน ผมก็จะใช้งานตัว trait นะครับ ตัว trait drop std mem drop เราก็จะใส่นะครับตัว mutex charger นี่ลงไป กด run อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ออกมานะครับ ค่า value ของ mutex เนี่ยเป็น 5 ที่เราสามารถ assign ค่า value mymutex ให้กับตัวแปรอื่นได้นะครับ เพราะว่าเราได้ทำการ unlock ค่ามันเรียบร้อยตรงนี้ โดยใช้ตัว trait drop พอ unlock ปุ๊บ ตัวเลข 5 เนี่ย ก็สามารถ assign ค่า value ไปกับที่อื่นได้ อีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้งานตัว trait mutex lock นะครับ เราสามารถใช้งานกับตัว for loop ได้เช่นกัน สมมติผมบอกว่ากำหนด for underscore นะครับ in เราจะกำหนด range ให้มันตัวนี้ตั้งแต่ 0 0 ไปจนถึง 100ครับ ด้านในเราบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงค่า value โดยใช้ mymutex นะครับ ดอกจันใช้ mymutex แล้วก็ lock แล้วก็ unwrap มัน แล้วเราก็จะแต่ละครั้งนะครับที่มันมีการรันค่าตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 100 ให้เราบวก 1 นะครับ ให้มันบวก 1 ไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกว่า print line ตัวนี้ก็จะ print ค่าตัว mymutex ออกมา ตัว mymutex ตัวนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นมันเป็น 5 เสร็จแล้วมันก็จะบวกทีละ 1 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือบวกไปอีก 100 จนได้ 105 ออกมา